สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอเสนอวีดิทัศน์ในการสาธิตวิชาชีพ ให้กับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ ในครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมการทำขนมสาลี่ที่เป็นขนมมงคลของจีนอีกชนิดหนึ่งค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครรู้จักขนมชนิดนี้แล้วเนี่ยจะต้องไม่พลาดในการที่จะรับประทานแน่นอนเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีการทำนั้นก็ไม่ยากอะไรเลย ส่วนผสมนั้นก็มีน้อยด้วยเหมือนกันค่ะทำง่ายมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ กับอาจารย์สวลักษณ์องค์โรจนกุลค่ะรออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเสาวลักษณ์องค์โรจนกุลนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับขนมนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งแพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมรับประทานกันทั่วๆไปนะคะ ขนมวันนี้ที่เราจะพูดถึงคือขนมสาลี่นะคะ คนจีนก็จะเรียกว่าขนมมงคลอีกชนิดหนึ่งก็คือหัว เขาจะเรียกว่าหัวกล้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นจากส่วนผสมนะคะ ก็คือเริ่มจากแป้งบัวแดงนะคะ ค่ะ น้ำหนักสองร้อยกรัมค่ะ นะคะ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะสองร้อยสี่สิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เอส พี นะคะ เอส พี ค่ะ เอส พี หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ น้ำนะคะ น้ำตรงนี้นี่เราใช้น้ำประปาธรรมดานะคะสี่สิบกรัม ค่ะ ต่อไปนะคะ สีผสมอาหารค่ะ อันนี้ตามใจชอบนะคะ จะเป็นสีชมพูก็ได้ สีเหลืองก็ได้ สีส้มก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นกลิ่น ค่ะ กลิ่นนมแมว นะคะ แล้วก็เป็นลูกเกดนะคะ อันนี้เอาไว้แต่งหน้า ค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มขั้นตอนวิธีการทำเลยนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มจากนำไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่น้ำน้ำตาล เอส พี ตีเข้าด้วยกันนะคะ ไข่ไก่นะคะ ควรที่จะใช้ไข่ใหม่นะคะ วิธีการดูไข่ใหม่คือผิวเนี่ยค่อนข้างจะด้านนะคะ แล้วก็เมื่อตอกออกมาแล้วก็จะมีความ ความนูน ไข่แดงเนี่ยจะค่อนข้างนูนนะคะ แล้วก็ไข่ขาวเนี่ยจะเป็นริมอย่างชัดเจน ถ้าหากว่าใช้ไข่เก่าเนี่ยระยะเวลาในการตีเนี่ยจะต้องนานนิดนึงนะคะ แล้วก็ความฟูของขนมเนี่ยก็จะสู้ไข่ใหม่ไม่ได้ น้ำตาลทรายนะคะ ค่ะน้ำ เอส พี นะคะ เอส พี อันนี้ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ อันนี้ครึ่งช้อนชา นะคะปาดนิดนึง ค่ะ แล้วก็หนึ่งช้อนชา ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณหกนาทีนะคะ จะเห็นนะคะว่าส่วนผสมของเราเนี่ยจะเริ่มข้นขาวขึ้นนะคะเอ่อแล้วก็ ไข่เนี่ยนะคะจะเกาะขอบอ่างนะคะแล้วก็ค่อยๆฟูขึ้นฟูขึ้นนะคะจะข้นขึ้นรอจนกระทั่งหกนาทีนะคะ ค่ะเมื่อครบหกนาทีนะคะจะเห็นว่าลักษณะไข่ของเราเนี่ยจะมีความข้นนะคะเมื่อปิดเครื่องดูนะคะก็จะเห็นเป็นรอยตะกร้อนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะเริ่มตีด้วยความเร็วต่ำอีกหนึ่งนาทีค่ะเพื่อไล่อากาศส่วนเกินออกนะคะ นะคะหนึ่งนาทีค่ะเพื่อไล่อากาศส่วนเกินออกถ้าหากว่าตอนเอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ตีอีกหนึ่งนาทีด้วยความเร็วต่ำเนี่ยนะคะขนมออกมาเนี่ยขนมที่ได้จะมีลักษณะเนื้อหยาบนะคะแล้วก็เป็นรูอากาศพรุนๆใหญ่ๆอยู่ตามเนื้อขนมนะคะเวลาทานแล้วเนี่ยเอ่อความนุ่มและความเนียนเนี่ยก็จะสู้ในเอ่อเอ่อจะจะสู้กับขนมที่เราตีด้วยความเร็วต่ำเพิ่มเข้าไปหนึ่งนาทีไม่ได้นะคะ ค่ะ สังเกตดูนะคะในขณะที่เราตีเนี่ยฟองอากาศใหญ่ๆเนี่ยมันมันจะเริ่มแตกนะคะตีจนกระทั่งเห็นเอ่อหนึ่งนาทีนะคะหรือตีจนกระทั่งขนมเนี่ยนะคะมีเนื้อเนียน ในขณะนี้เนี่ยนะคะเราก็เริ่มใส่กลิ่นนมแมวได้เลยนะคะ ถ้าชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใส่มากเกินไปเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนเกินนะคะต้องระวังนิดนึงในการใส่สีก็เช่นกันนะคะ ค่อยๆหยอดทีละนิดนะคะ ค่ะ สีเนี่ยถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ยนะคะยังยังไม่เข้มตามใจที่เราชอบเนี่ยเราจะค่อยๆมาเติมทีหลังก็ได้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ค่อยๆใส่แป้งพยายามคนให้ถึงก้นอ่างนะคะ นะคะคนให้ถึงก้นอ่างแล้วก็อย่าพยายามอย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะควรควรจะเอามาคนข้างนอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องเนี่ยนะคะแล้วก็ตีมากเกินไปเนี่ยพอเราใส่แป้งไปแล้วเนี่ยขนมมันจะเหนียว นะคะ นะคะเกลี่ยให้หน้าเรียบๆ ใส่ประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์นะคะ ถ้าใส่น้อยเกินไปเนี่ยมันชิ้นมันบางก็จะไม่สวยนะคะถ้าใส่มากเกินไปนะคะพอมันสุกขึ้นมาฟูมันก็จะล้นพิมพ์นะคะทำให้หน้ามันแตก นะคะแล้วก็วางลูกเกด อันนี้แล้วแต่จะชอบนะคะบางท่านบอกว่าไม่ชอบลูกเกดดำโรยเป็นลูกเกดขาวก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำก็จะสวยกว่าจะเห็นชัดกว่านะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็นำลงไปนึ่งนะคะ ในอุณหภูมิน้ำเดือดจัดๆนะคะ ค่ะ ค่ะ รอสิบสองนาทีนะคะแล้วถึงค่อยเปิดฝานะคะ ค่ะ ค่ะหลังจากสิบสองนาทีนะคะ เราก็จะได้ ขนม ที่สุกได้ที่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าในขณะที่เรานึ่งเนี่ยนะคะนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยขนมมันมีความฟูมากมันก็ จะทำให้ลูกเกดตัวนี้เนี่ยจมลงไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะนำมาขายเนี่ยก็ควรที่จะเติมนิดนึงนะคะมันจะได้ดูแล้วมีสีสันแล้วก็น่าทาน ค่ะในถ้าเกิดว่าต้องการทำขายเนี่ยเขาจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่าใส่เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นลูกเกดชัดเจนนะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้ค่อนข้างจะง่ายนะคะแล้วก็สามารถทำเองได้นะคะเพียงแต่สังเกตลักษณะการตีการตีไข่ให้ข้นขาวนะคะเราก็ ใช้ความเร็วต่ำอีกหนึ่งนาทีนะคะตีเพื่อไล่อากาศออกนะคะหลังจากนั้นก็ใส่สีใส่กลิ่นแล้วก็ใส่แป้งนะคะคนให้เข้ากันดีเทใส่พิมพ์แล้วก็นำไปนึ่งสิบสองนาทีค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคุณแม่บ้านทั้งหลายก็คงจะสามารถนำกลับไปใช้ได้นะคะ
คุณผู้ชมก็ได้ชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมสาลี่ที่เรามาสาธิตให้ชมกันในวันนี้ ก็คงจะไม่ยากจนเกินความสามารถหรอกนะคะแรกๆอาจจะทำแล้วรู้สึกว่ายาก อาจจะแข็งเกินไปหรือว่านิ่มจนเกินไป ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อแล้วกันค่ะ ฝึกฝนฝีมือบ่อยๆ ก็จะทำได้ดีมากขึ้นนั่นเอง เพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ท้อไปซะก่อนนะคะ พยายามเข้าจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ สนใจในวิชาชีพอื่นๆด้วย อยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ สามารถติดต่อได้ค่ะที่สำนักส่งเสริมและฝึกอบรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานี่แหละค่ะ เรายังมีวิชาชีพอื่นๆอีกมากมายให้เลือกเรียนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ